คนที่ทิ้งคุณไปตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ สวัสดีค่ะหมอออมเองนะคะ คลิปนี้นะคะหมอออมก็จะมาทำนายสั้นๆ ไม่ยาวมากนะคะ ไม่เกินสักแบบ ยี่สิบ นาที ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะ ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่หยุดดูคลิปนี้นะคะ ในหัวข้อ random นะคะว่า คนที่เขาทิ้งคุณไปตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะเนาะอาจจะคงมีเหตุผลอะไรสักอย่างอะที่ทำให้แบบว่ามันต้องทิ้งกันไปนะคะทำให้ต้องปล่อยมือกันไปมันต้องมันต้องมีเหตุผลนะแต่ว่าเราอยากจะรู้ความรู้สึกของเขานะคะว่าเออแล้วเขา ทิ้งคุณไปเข้าไปจากคุณ แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะนะคะเนาะโดยที่แน่นอนเป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคน อย่าเอาไปอิน อย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเป็น guideline ก็พอนะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่จริงๆมันสลับข้างกันได้ด้วยเนาะนะคะ เอาล่ะกดเข้ามาดูแล้วเราก็ต้องเช็คพลังงานหลักกันก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้ใช่พลังงานหลักของคุณกับเขาหรือเปล่านะคะ คนที่ทิ้งคุณไปนะคะ ขอดูหน่อยความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงคนที่ทิ้งคุณไปนะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงคะฟึบ Hanged Man นะคะ มีไพ่ชาวมีนเนาะ อาจจะแบบอยู่ในช่วงแบบ นิ่ง คิดมาก เอาออกจากหัวไม่ได้ ตริตรึก อ่า นะคะ ยังรู้สึกแบบ คิดมากอยู่อะเออ ยังคิดถึงอยู่คิดมากอยู่อะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ Hanged Man เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเออเขาเรียกว่า เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ Hanged Man นะ ค่อนข้างนิ่งๆเงียบๆหรือไม่ชัดเจนนะคะ Three of Wands นะคะรักทางไกลก็ได้เนาะ มีไพ่ชาวมีนแล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ Queen of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีระยะห่าง หรือรักทางไกลนะคะ แต่มีความจริงจังมั่นคงกันพอสมควรเลยนะ อาจจะมีบ้านอสังหาที่ดินร่วมกันนะคะ หรือว่าเอ่อ เป็น feel แบบ ค่อนข้างค่อนข้างมั่นคงในในความรู้สึกในสายใยความผูกพันที่ที่ที่มีต่อกันอะไรค่อนข้างมากนะคะเป็นไปได้ Four of Cups นะคะแต่ว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง คือคบคุยกันแล้วก็มันมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบางทีก็งอนกันนิ่งสงวนท่าทีกันนะคะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมเลือกกันก็ได้ไง ยังไม่พร้อมที่จะมาเลือกกันเพราะมันอยู่ไกลกันหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะมาจริงจังกัน เพราะว่าโฟกัสเรื่องความมั่นคง เรื่องเงินเรื่องทองอะไรที่มันดู ดูจริงจังมากๆอ่ะพอมันไปจริงจังเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความมั่นคง มันก็อาจจะทำให้อ๋อยังไม่พร้อมที่จะมารักกันจริงจังก็ได้ไงนะคะ Page of Pentacles นะคะมีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันโดดเด่นชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภกันกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็มีติ่งชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะใต้สำรับนะคะ Three of Swords นะคะความสัมพันธ์นี้เป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแคร์ขี้ปากชาวบ้านอ่าสมมุตินะเนี่ย กลัวเสียภาพพจน์ กลัวเสียภาพลักษณ์ กลัวคำติฉินนินทา แคร์แคร์ขี้ปากชาวบ้านอ่ะเออหรือพวกคุณเนี่ยมักจะมีคำพูดทิ่มแทงใจกัน มีทัศนคติมีวิธีคิดที่แบบ ชอบมาแทงกันเออพูดประชด ความคิดทัศนคติทิ่มแทงกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อย healthy เนาะ ไม่ค่อย healthy เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดทัศนคติหรือ รักสามเศร้าเราสามคนอะไรก็ตามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วอดทนอยู่อย่างเงี้ย มาระยะเวลาหนึ่งแล้วหรือเปล่านะ ความสัมพันธ์เนี่ยเอออดทนอยู่อย่างเงี้ยมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วมันไม่มั่นคงสักทีมันไม่จริงจังสักทีมันจับต้อง ไม่ได้แบบ คือจับไม่อยู่สักทีก็ได้หรือจับต้องได้ไม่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 เต็มที่สักทีอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ หรือไม่ก็รักทางไกลอย่างออมบอกแหละเนาะ นะคะเนาะแล้วก็แต่ว่ามันก็ดูมีความแบบตั้งใจอยู่นะที่จะมาคบคุยกันมีความตั้งใจเห็นเห็นความตั้งใจ นะคะแต่ไม่แน่ใจว่าความตั้งใจนั้นมาพร้อมกับการเงินการทองผลประโยชน์หรือเปล่าการลงทุนอะไรเงี้ยนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินบ้านที่ดินอสังหาก็ได้แต่ดูทรงมันมันดูมันดูไม่ใช่เป็นความรักเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มาพร้อมกับความรักอะ่ะเออมันมันโดดเด่นเรื่องผลประโยชน์เรื่อง ความมั่นคงทางอารมณ์หรือว่า สายใยที่มันอาจจะผูกพันก็ได้ไงแต่มัน ไม่ไม่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะมาพร้อมรักกันอะไรขนาดนั้นนะคะอืม ไม่พร้อมเลือกไม่ยังไม่พร้อมเลือกยังไม่พร้อมที่จะจริงจังยังไม่พร้อมที่จะรักก็ได้ อืม นะ เนาะก็ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูสงวนท่าทีกันไงเนาะอืมแคร์ขี้ปากชาวบ้านห่วงภาพลักษณ์มือที่สามหรืออะไรบางอย่างนะคะคำพูดที่ไม่ค่อยดีต่อกันอะไรเงี้ยเนาะอืมเอาล่ะถ้าพลังงานหลักตรงนี้ตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ก็ไปต่อได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรู้กันว่าเอ๊ะแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะคนที่ คนที่ทิ้งคุณไปตอนนี้เขารู้สึกยังไงเนาะเอาล่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันยี่สิบห้านะคะจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะคนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีมาเข้าตัวเราไม่มีอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแต่สายขาวแบบนี้ก็จะอิงกับอะไรอิงกับบุญกรรมของเราอิงกับบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่กรณีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจว่าผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องกังวลไงว่ามันจะมีอะไรไม่ดีคือจุดเนี่ยมีแต่ผลดีนะคะส่วนใหญ่กว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ผลแต่มากน้อยขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกบุญกรรมของตัวคุณบุญกรรมสัมพันธ์ของคู่กรณีระหว่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะก็ขอดูหลังบ้านอขอดูรีวิวนะคะหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะส่วนใครที่ไม่ได้มั่นใจว่าเออแล้วเราจุดแล้วมันจะได้ผล ผลเยอะผลน้อยอะไรยังไงก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆคือจุดเสริมหนุนอ่าใช้แบบนี้ดีกว่าจุดเสริมหนุนเป็นพลังงานดีๆนะคะเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดความรักปรับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะใครสนใจนะคะบ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิปนะคะก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่ตรงนั้นนะคะถ้าเป็นบ้านดำต่อๆก็สามารถทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ โอเคเราจะมาไปกันต่อนะคะ คนที่ทิ้งคุณไปตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Two of Pentacles นะคะมีไพ่ชาวเอ่ออย่างอย่างอย่าง <laughs> The Star ชาวกุมนะคะ The Moon ชาวมีน เอ่อ King of Wands นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอ่อเอ่อ Eight of Swords นะคะ ใต้สำรับ Six of Pentacles นะคะ ตอนนี้เลยเขารู้สึก ออมมองว่าเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอก มันโดดเด่นในลักษณะความผูกพันนะคะอย่างที่ออมบอกตั้งแต่ต้นเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความผูกพันทางความรู้สึกความมั่นคงทางใจอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็ พลังงานของเขายังยังดูไม่ค่อยมีความมั่นคงทางอารมณ์เท่าไหร่นะ เออดูดูยังงอนแง่นงอนแง่นยังยังตั้งหลักไม่ได้หรือว่ายังไม่ค่อยมีความมั่นคงทางอารมณ์เท่าไหร่ นะคะแล้วความรู้สึกของเขาคือเขาน่าจะกำลังพยายาม balance อารมณ์ตัวเองอยู่นะกำลังปรับสมดุลตัวเองกำลังพยายาม grounding พยายามทำใจสบายๆพยายามเยียวยาตัวเองอยู่นะคะพยายามเยียวยาความรู้สึกตัวเองอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังคิดถึงคุณเขายังรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่มีกับคุณอยู่อะเออนะยังรู้สึกยังรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่มีต่อกันหรือที่เขาต้องปรับสมดุลตัวเองปรับอารมณ์หรือว่าเอ่อเยียวยาตัวเองเนี่ยเป็นเพราะดันนะสมมตินะ แม้ว่าเขาจะทิ้งคุณไปแต่ดันยังต้องร่วมงานกันก็ได้ไงเนี่ยดันยังต้องทำงานด้วยกันดันยังต้องเรียนด้วยกันนะคะหรือถ้าไม่มีเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรก็คือยังรู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณนะคะแล้วถ้ามีความข้องเกี่ยวเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรเขาก็อึดอัดเหมือนกันนะ ก็เลยต้องพยายาม balance หน่อยค่ะมันก็รู้สึกอึดอัดแต่ก็เออต้อง balance ตัวเองนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ได้มีเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรข้องเกี่ยวกันเรามองว่า ดูทรงเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกเพราะผูกพันแล้วก็เหมือนกับมัน มันยังไปไหนมันความรู้สึกมันยังไปไหนจากคุณไม่ได้อ่ะอืมนะคะเพราะว่าผูกพันกันมากๆนะคะเนี่ยในบางเคสก็ทำมาค้าขายด้วยกันอีกเนาะ นะแสดงว่าบางทีเขาอาจจะมีความรู้สึกในเชิงอยากดูแลก็ได้นะคะเนี่ยเออจริงๆฉันก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยดูแล take care กันไปหรือยังอยากดูแลกันอยู่นะอะไรเงี้ยนะคะ อืม หรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าเกิดคุณกับเอ่อถ้าเกิดเขาทิ้งคุณไปแล้วดันยังต้องข้องเกี่ยวกันเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดที่ยังต้องข้องเกี่ยวกันแต่เขาก็จะทำมันแหละเออเขาก็จะดูแลตามตามสถานการณ์ที่ต้องข้องเกี่ยวกันนั่นแหละนะคะก็ก็ก็จะดูแลอะไรอย่างเงี้ยอืม นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ คนที่ทิ้งคุณไป เบื้องต้นเห็นเป็นแรงดึงดูดและความผูกพัน ถามซิว่าแล้วเขาเอ่อรู้สึกยังไงในเชิงแบบความรักอะไรเงี้ยนะเออ แล้วเขารู้สึกแบบรักชอบหรือว่ามีความรู้สึกอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก Two of Cups นะคะ The Magician นะคะ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ Queen of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Four of Pentacles โอ้ Three of Cups นะคะ ใต้สำรับ Ace of Swords นะคะ เออเขามีความรู้สึกยังไงอีก อืม เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาจะรอก็ได้นะ เออ เขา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 เชื่อในสัญชาตญาณนี้ก็ได้นะ เขามั่นใจหรือเขาเชื่อในสัญชาตญาณนะคะ เอ่อว่าน่าจะยังตกลงกันได้หรือคุยกันได้ หรือเขายังรู้สึกในเชิงยังอยากรักษาคุณไว้นะคะ เพราะฉะนั้นในบางเคสเนี่ย สมมุตินะคะว่าถ้ามันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนเนี่ย ความรู้สึกของเขาคือเขาต้องการรักษาคุณไว้ในลักษณะแบบสมมุตินะ ให้ยังอยู่อ่ะให้ยังอยู่ยังไง ให้ยังอยู่เป็นรักสามเศร้าเราสามคนแบบนี้ ให้ยังอยู่เป็น third party กันแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ คือเขารู้สึกว่าเขาต้องใช้สติ เขาต้องใช้เหตุใช้ผลให้มากๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ยเขาเขาตั้งใจไว้ละ เขาตั้งใจไว้ละ เขาตัดสินใจละ เขาเด็ดขาด เขาเด็ดเดี่ยวละ ปราศจากอารมณ์ละ ผ่านการกลั่นกรองแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เออ ไม่ได้ใช้ความรู้สึกแล้วอะนะคะ ว่าเขายังอยากรักษาคุณไว้เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ในบางเคสเนาะ เออ เนี่ยฉันผ่านการกลั่นกรองอารมณ์ความรู้สึกมาหมดแล้ว ฉันต้องการรักษาเธอไว้เป็นเพื่อนนะ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงเนาะนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะมั่นใจหรือคิดไว้หรือ เอ่อ รู้สึกกับคุณในเชิงยังผูกพันนะ แล้วฉันก็ เอ่อ รู้สึกว่าเธอน่าจะยังกลับมาก็ได้ค่ะ เธอ เธอน่าจะกลับมาหาฉันก็ได้เนาะ และฉันรู้สึกว่าเราน่าจะยังได้กลับมาหากัน หรือฉันรู้สึกว่า เอ่อ เธอน่าจะ น่าจะกลับมาหาฉันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เขา เขาอาจจะรอ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ในบางเคสเนี่ย เขารอให้คุณหายงอนก็ได้สมมตินะ ถ้าคุณหายงอนเมื่อไหร่ เดี๋ยวเขากลับมาอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ ในบางเคสคุณมาดูคลิปเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาทิ้งคุณไป บางทีคุณนั่นแหละงอนเขาหรือเปล่า เออ คุณงอนเขา คุณทำเป็นนิ่ง ทำเป็นเมินเฉยใส่เขา เออ แล้วคุณก็ลักไก่มาดูคลิปนี้ หรือว่า เอิ่ม พอคุณงอน พอคุณนิ่งวางเฉย เขาก็เลยเหมือนกับ เออ เล่นไมค์เกมกันก็นิ่งกันอะไรเงี้ย อ่ะ เขาก็เลยคิดว่า เออ รอคุณเดี๋ยวคุณก็คงกลับมาแบบนี้ก็เป็นไปได้ไง ในความรู้สึกกันนะ อืม ออมว่าค่อนข้างที่จะหนักความรู้สึกของเขานะ ค่อนข้างหนักเป็นลักษณะที่เขาว่าผูกพัน และเขาเหมือนรู้จักนิสัยคุณดีนะคะ ว่าเดี๋ยวคุณก็กลับมา อ่า เดี๋ยวคุณหายงอนคุณก็กลับมา หรือเขาอะเอ่อรู้จักนิสัยคุณดีว่าเราน่าจะยังคุยกันได้ตกลงกันได้ หรือว่า เอ่อเขายังอยากรักษาคุณแบบแบบเพื่อน อันนี้ก็ได้ไงนะคะ อืม แล้วเขารู้สึกยังไงกับ กับคุณอีกค่ะ คนที่ทิ้งคุณไปเขารู้สึกยังไงอีก Five of Cups นะคะ Six of Wands เอ่อ Nine of Wands Ten of Wands King of Swords ใต้สำรับ The World นะคะ มีไพ่ชาวเอ่อวันเสาร์นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขารู้สึกยังไงอีก คืออารมณ์มันเหมือนกับว่า เขาค่อนข้างที่จะเสียดาย หรือจริงๆแล้วยังไม่ได้อยากเสียคุณไปจากไพ่นะ ในความรู้สึกอะจริงๆแล้วยังไม่ได้อยากจะสูญเสียคุณไป แต่มันจำเป็นต้องห่างหรือเปล่านะคะ ไม่ได้อยากสูญเสียคุณไป แต่มันจำเป็นต้องห่างด้วยเหตุผลบางอย่าง เช่น อืม ต้องห่างต้องเว้นระยะ เพราะว่าหนึ่งเขาก็ดันมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย ที่ต้องไปรับผิดชอบต้องไปทำก็เลยโอเค สถานการณ์นี้ต้องห่างกันก่อนนะคะ หรือเขารู้สึกว่ากับคุณนะไม่ได้อยากเสียไปไม่ได้อยากปล่อยไปนะ แต่เขาจำเป็นต้องใช้เหตุผลจริงๆอะในการที่จะห่างกับคุณอะอืมนะคะ ต้องใช้เหตุผลจริงๆอะในการที่จะห่างกับคุณ แสดงว่าความรู้สึกของเขาหนึ่งผูกพันมากสองยังไม่ได้อยากเสียไปนะคะสามแอบรู้สึกว่ารอว่าคุณอาจจะกลับมานะคะ หรือสี่เขาจะกลับมาเมื่อคุณรู้สึกดีขึ้นหรือหายงอนนะคะ หรือห้าเขาตัดใจหรือตัดสินใจแล้วว่าเออนะต้องเป็นเพื่อนกันเออรักษาคุณไว้แบบเพื่อนยังอยากมีคุณเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ ทีนี้มันมีกลิ่นนะคะ เดี๋ยวออมออมขยี้ตรงนี้ให้ดีกว่าว่า เอ๊ะ แล้วในความรู้สึกของเขาอะเขารู้สึกบ้างไหมว่าเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณนะคะ เพราะว่าชื่อคลิปคือคนคนที่ทิ้งคุณไปใช่ไหมอะคนที่ทิ้งคุณไปเขาตอนนี้เขารู้สึกยังไงคุณ ก็ต้องถามว่าแล้วในความรู้สึกของเขาอะเขารู้สึกว่าจะกลับมาหาคุณไหมเขารู้สึกว่าจะกลับมาหาคุณเองไหม Queen of Cups Wheel of Fortune มีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ oh no no ชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ Strength นะคะ ชาวสิงห์อู้ Devil นะคะ ชาวมังกร Knight of Cups นะคะ ใต้สำรับอู้ Ten of Swords ในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกบ้างไหมว่าเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณ ออมมองว่าไม่ใช่ ในความรู้สึกของเขาเขาไม่ได้รู้สึกว่า จะกลับมาเพราะว่าสิบดาบคือมันจบแล้วเขารู้สึกว่ามันจบแล้ว มันเละเทะแล้วมันจบไม่สวยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้เขาเนี่ย จะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แค่ไหนต่อให้เขาเนี่ยจะยังอยากไปต่อกับคุณขนาดไหนหรือว่าต่อให้เขาเนี่ย ยังแบบ ยังยังยึดติดกับคุณแค่ไหนแต่เขาก็เหมือนกับเขาก็จำเป็นต้อง move on น่ะ อืมเหมือนเขาก็อาจจะจำเป็นต้อง move on แล้วก็รอเวลานะคะรอเวลา รอจังหวะรอโชคชะตารอเวลา รอเวลาสิบดาบ นะคะเขารู้สึกบ้างไหมว่าจะจะกลับมาหาคุณ ความรู้สึกมันเหมือนมันมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องความรู้สึกแล้วว่าอย่างที่บอกออมว่าคนคนเนี้ย เขาไม่ใช่ไม่ได้ใช้ความรู้สึกแล้วนะแต่แต่ออมพยายามเปิดไพ่ให้เป็นเรื่องของความรู้สึกก็คุณจะได้รู้ไงว่าอย่างน้อยๆเออเขาพอจะมีความรู้สึกอะไร ตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะเขาจะพยายามแบบเหมือนใช้ความคิดมากกว่านะคะกับความสัมพันธ์ อืมเขารู้สึกบ้างไหมว่าจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณเขารู้สึกบ้างไหมว่าจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณถ้าบล็อกปิดกั้นมันก็ไม่ได้อยู่แล้วไง อ่ะถ้าบล็อกปิดกั้นมันจะกลับมายังไงใช่ไหมอืมเขารู้สึกบ้างไหมว่าจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณ ในบางเคสเนี่ยเขามีตัวเลือกเยอะแล้วยังไม่พร้อมเลือกก็ได้คือในความรู้สึกเขาอะ มันเละเทะแล้วมันจบแล้วมัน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 ไปต่อลำบากแล้วเพราะว่าอะไรยังเลือกไม่ได้ก็ได้ถ้าเกิดกลับมา ก็ต้องกลับมาแบบ ในลักษณะแบบเอ้ยเป็น choice เป็น option อะไรเขาก็อาจจะไม่ได้คิดที่จะกลับมาไง ในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกบ้างไหมว่าจะเป็นฝ่ายกลับมา น่าจะไม่น่าจะไม่ใช่ค่ะอืมเขาเขาไม่ได้รู้สึกว่า เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเป็นฝ่ายกลับมา เพราะว่ามันมีการบล็อกปิดกั้นก็ได้เพราะว่าเขายังเลือกไม่ได้ก็ได้ยังตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้ก็ได้รู้สึกมันเละเทะมันจบไม่สวยนะคะแต่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ผูกพันอันนั้นนะใช่แหละ อืมน่าจะเป็นการรอค่ะรอจังหวะรอโชคชะตาให้คุณหายงอนหายโกรธและเขาถึงจะมาหรือถ้าไม่อย่างนั้นรอโชคชะตารอจังหวะที่ เอ่อ อะไรอะไรมันสงบแล้วอะไรแล้วแล้วก็ เขาก็รอให้คุณนะเป็นฝ่ายกลับไปหาเขาเอง นะคะ อ่าหรือเขาอาจจะรอจังหวะรอโชคชะตาที่คุณกับเขาจะจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะเป็นทรงนั้นมากกว่าเนาะ อืม นะคะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นไพ่มีอะไรอยากแนะนำคนที่ดูคลิปนี้แล้วกันนะเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ คนที่ทิ้งคุณไปนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเรารู้กันไปหมดแล้ว แต่ว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำคนที่ดูคลิปนี้ไหมคะ Temperance นะมีไพ่ชาวธนู Six of Swords นะคะ Knight of Swords นะคะ Nine of Wands Nine of Pentacles ใต้สำรับ Knight of Cups เหมือนไพ่อยากให้คุณใช้ชีวิตอิสระให้เต็มที่ก่อนค่ะ ในช่วงระหว่างที่เขา รู้สึกทั้งหมดอย่างที่ออมอ่านไปแล้วนะคะออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันรีบไม่ได้ มันเร่งไม่ได้ นะคะ มันเร่งไม่ได้ มันเหมือนกับมันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างหรือหลาย ๆ อย่าง ก็ได้ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องไปกันอย่างช้าๆเนาะมันรีบไม่ได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ใช้ชีวิตให้ให้มีอิสระแบบตามแบบของคุณไปนะ move on หาความสุขใส่ตัว ใช้ชีวิตให้มีอิสระ มุ่งมั่นอยู่กับการทำตัวเองให้สดสวยรวยมาก หล่อรวยเลือกได้ จะดีกว่า คือเหมือนกับไพ่อยากจะแนะนำว่าแนะนำคุณว่าวินาทีเนี้ย เรื่องเงินสำคัญที่สุดเลยนะ ความมั่นคงสำคัญที่สุดเลยนะ แล้วการที่คุณจะมีชีวิตที่อิสระเสรีแล้วมีความสุขกับตัวเองก็สำคัญมากๆเช่นกันนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ move on ไปมีความสุขของคุณได้เลย ทีนี้อีกเคสหนึ่งถ้าคุณรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นเรื่องผลประโยชน์นะคะอ่าออมก็ไม่มั่นใจหรอกเรื่องเงินเรื่องบ้านเรื่องอสังหาที่ดินหรือว่าเรื่องผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจำเป็นต้องใช้ความนุ่มนวลน่ะ อืมนะคะ คุณไม่สามารถที่จะแบบ ใจร้อนได้ไปเร่งได้ คุณไม่สามารถที่จะไปหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงกับเขาได้ คุณอาจจะต้องรักษา connection ไว้แบบให้มันดีๆ smooth smooth หน่อยนะคะ ก็จะได้ไม่เสียผลประโยชน์ไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะ อาจจะเป็นคำแนะนำสำหรับสอง way สองทางนะคะ คลิปก็ประมาณนี้ ใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์เข้ามาแล้วกันนะคะ บ้านแดงแอปแดงก็ดูใต้คลิปนี้ได้เลย จะจุด สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วนะคะ ส่วนบ้านดำต่อๆก็ หลังบ้านหลังไมค์มาถามได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย